อันนี้เป็นเรื่องจริงนะเธอ คนไข้เล่าให้หมอฟังว่าทุกครั้งที่คนไข้อ่ะไปเจอคนอื่นอ่ะ นะ คนอื่นที่เจอหน้าคนไข้จะชอบเอามือจับคอแบบนี้ นะคะ จะชอบเอามือจับคออย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทุกคนเลยนะคะ ที่คนไข้ไปเจออ่ะนะเวลาเจอหน้าคนไข้เอามือจับคอทุกคนเลยนะคะ เธอรู้ไหมว่าเกิดเพราะอะไรนะคะ คือคนไข้คอเหี่ยวมากค่ะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะ คนไข้บอกว่าไปเจอใครก็ตามทุกคนจะต้องเอามือจับคอแบบนี้ค่ะ คนไข้สังเกตดูแล้วนะคะ ทีนี้ฉันก็มาดูคอคนไข้ ฉันก็ดูว่า เออ คือคอเหี่ยวมากจริงๆ เหี่ยวมากๆนะ หน้าแต่บอกว่าหน้าตึงอยู่นะเธอ หน้าก็ใช้ได้ ฉันไม่แน่ใจว่าคนไข้ฉีดฟิลเลอร์หน้ากับหมอจุดไหนบ้างหมอจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าอีเรื่องคอเหี่ยวนี่นะ เป็นจุดที่แบบว่ามัน touch ใจอะค่ะนะ นะ คนไข้ก็เลยเก็บเรื่องนี้นะคะ มาเป็นจุดที่แบบว่าจะต้องทำให้ได้นะคะ ฉันก็งงเหมือนกันว่าทำไมตอนแรกเจอคนไข้คนไข้ก็ยังไม่เล่าให้ฟังหรอกค่ะ ฉันก็งงว่าทำไมทำไมคนไข้คนนี้เนี่ยเดือดร้อนแต่จะฉีดคออย่างเดียว แต่จะฉีดคออย่างเดียวนะคะ เออทั้งที่หน้าเนี่ยมันก็ยังทำได้อีกตั้งหลายจุดนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนไข้ทำอะไรในเคสนี้ คนไข้ฉีดนะคะ เป็นตัวไหมน้ำนะคะ เป็นตัวไหมน้ำนะ เคสนี้หมอใช้ไหมน้ำหนึ่งขวดนะ เป็นไหมน้ำที่เป็น P P D L L A ผสมกับไฮยานะคะ เคสนี้ผสมน้ำเกลือทั้งหมดอ่าแปดซีซีนะคะนะแปดซีซีแล้วก็ปั่นจนมันเป็นน้ำใสๆนะคะ แล้วก็ฉีดจิ้มไปเลยค่ะ อันนี้ทำง่ายมาก จิ้มไปที่คอเลยค่ะ จิ้ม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 จนหมดขวดนะคะ ผ่านไปหนึ่งเดือนนะคะเธอผ่านไปหนึ่งเดือนนะ ฉันถามคนไข้ว่าเป็นไงบ้างคนไข้บอกว่าอืมหมอคะดีขึ้นดีขึ้นมากเลยค่ะ จากที่คอมันเป็นเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นทั่วๆนะคะตอนนี้มันดีขึ้นแล้ว แล้วตอนนี้นะ เวลาที่พี่ไปเจอคนอื่นนะคะ คนไข้คนที่ไปเจอพี่อ่ะไม่มีใครเอามือจับคออีกเลยนะคะนะเวลาไปเจอคนอื่นไม่มีใครเอามือจับคออีกเลยนะคะฉันก็มาดูคอคนไข้ปรากฏว่าเออมันก็ดีขึ้นจริงๆนะแต่ถามว่ามันยังเหี่ยวกว่าหน้าอยู่ไหมมันก็ยังเหี่ยวกว่าหน้าอยู่แต่ว่ามันก็ดีขึ้นมากนะคะเออฉันก็ แปลกใจเหมือนกันนะคะว่าโอ๊ย สงสัยว่าคนที่เจอคนไข้อ่ะเขาคงจะเอาเขาคงจะเอามือจับคอแบบไม่ตั้งใจอ่ะเธอนะเขาคงไม่ได้ตั้งใจจะบอกอะไรคนไข้หรอกแต่ว่าแบบประมาณว่าเห็นหน้าแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมคนนี้มันคอเหี่ยวจังเลยก็เลยเอามือจับคออย่างนี้ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้คนไข้บอกว่าตอนนี้ไม่มีคนเอามือจับคอแล้วนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอีตัวอ่าอีตัวไหมน้ำตัวนี้นะคะ มันไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่คอนะคะทำให้ความเหี่ยวของคอเนี่ยมันน้อยลงนะจ๊ะ แล้วก็ตัวไฮยาเนี่ยมันดูดน้ำเข้าสู่ผิวทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นมากขึ้นคอเหี่ยวก็เลยดีขึ้นนะคะ แต่ทีนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะฉีดตัวไหมน้ำเพื่อรักษาอาการที่คอได้อย่างเดียวเพราะว่าคอเนี่ยคอเหี่ยวมันมีทั้งหมดสามแบบใช่ไหมคะเออแบบแรกเป็นเส้นๆแนวขวางคอหมอไม่รู้มีหรือเปล่าดูดูให้หมอหน่อยนะว่ามันมีเส้นๆแนวขวางหรือเปล่านะคะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเส้นแนวขวางเงี้ยเธอจะต้องฉีดฉีดเป็นตัวฟิลเลอร์นะคะเออเป็นฟิลเลอร์ของสวีเดนนะเออ ประมาณสองซีซีนะคะประมาณสองซีซีนะเออแล้วก็ถ้าเป็นอ่า รอยแนวตั้งอย่างนี้ อย่างนี้ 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 นะคะ อันนี้ก็คือใช้ตัวโบท็อกนะคะนะ แต่ทีนี้จะเป็นเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นทั่วๆนะ เหี่ยวเหี่ยวย่นย่นทั่วๆเหมือนที่คนไข้คนนี้เป็นนะคะทำอะไรก็ฉีดไหมน้ำนะคะ ฉีดไหมน้ำเนี่ยถ้าให้ดีตรงคอนะ พยายามฉีดต่อเนื่องประมาณสักสามครั้งนะ มันจะได้ผลดีค่อนข้างมาก แต่ถามว่าครั้งแรกเลยเห็นผลไหมก็เห็นผลนะคะ ก็ดูจากคนไข้ จากตอนแรกเจอใครก็ตามนะเขาก็จะเอามือจับคอโดยที่ไม่รู้ตัว จับคอตัวเองนะ ไม่จับไม่ได้จับคอคนไข้นะ ทีนี้พอฉีดไปผ่านไปหนึ่งเดือน ปรากฏว่าเนี่ยเลิกเอามือจับคอแล้วนะคะ ผิวดีขึ้นมาก โอเคนะคะ